Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand.
Yo what's up YouTube สวัสดีครับ ผมต้านะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำการเล่น sixpack นะครับหรือว่าหน้าท้องที่ทุกคนอยากมีกันนะครับ เล่นแบบ superset สามท่าต่อเนื่องเลยนะครับ ท่าแรกนะครับจะเป็น bench crunches นะครับเหมือนม้านั่งนะครับ เห็นไหมครับ เอาขาขึ้นมานะครับ แล้วก็พยายามเอาหน้าท้องดันเข้ามาหากันนะครับ เห็นไหมครับ แบบในคลิปเลยนะครับ มือจับหัวนะครับ แล้วก็ดันเข้ามานะครับ เล่น สิบห้า ครั้งครับ ท่าต่อมาครับก็จะเป็น bicycle crunch นะครับ แบบนี้นะครับ พยายามเอาศอกแตะเข่าให้ได้นะครับ ไปกับนับหนึ่งนะครับ เล่นทั้งหมด สิบห้า ครั้งเหมือนเดิมครับ ท่านี้จะทำให้อ่าได้ทั้งหน้าท้องแล้วก็หน้าท้องด้านข้างไปด้วยกันเลยนะครับ ท่านี้นะครับ พยายามหายใจให้ถูกวิธีนะครับ ท่าที่สามนะครับ เราจะไม่พักเลยครับ เล่นแบบต่อเนื่องนะครับ ท่านี้นะครับ leg lower นะครับ ท่านี้ก็จะได้หน้าท้องด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ พยายามนะครับใช้หน้าท้องดันขึ้นมานะครับ เราจะพยายามโฟกัสที่หน้าท้องด้านล่างนะครับ แบบนี้นะครับ สิบห้า ครั้งครับ เหมือนเดิมครับ หายใจให้ถูกวิธีนะครับ ค่อยๆ control นะครับ ค่อยๆโฟกัสกล้ามเนื้อนะครับ เราจะได้มีหน้าท้องสวยๆนะครับ แบบนี้นะครับ สิบห้า ครั้งเหมือนเดิมครับ เซตต่อมาเลยนะครับ เราจะพักระหว่างเซตนะครับ สามสิบ วิถึง สี่สิบ วินะครับ เล่นทั้งหมด สี่ เซตนะครับ ท่าละ สิบห้า ครั้งต่อเนื่อง สาม ท่าเลยนะครับ แบบ superset นะครับ เราจะพยายามทำให้กล้ามเนื้อได้ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ หน้าท้องนะครับ sixpack นะครับ ผมจะเล่นวันเว้นวันนะครับ ผมจะไม่เล่นทุกวันนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากมี sixpack นะครับ มันต้องใช้เวลานะครับ แล้วก็อยู่ที่การควบคุมอาหารด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเล่น sixpack แล้วจะมี sixpack ขึ้นมาเลยนะครับ มันต้องขึ้นอยู่ที่ body fat หน้าท้องของเราด้วยนะครับ ก็อยากแนะนำนะครับ เทคนิคนะครับ เล่นหน้าท้องควบคู่กับ cardio ประจำนะครับ แล้วก็ควบคุมอาหารนะครับ จะทำให้เรามี sixpack ชัดๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ไปเลยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากติดตามเพจของผมด้วยนะครับ T Strong Motivation นะครับ จะนำเทคนิคดีๆนะครับ ที่รู้สึกว่าเล่นแล้วมันโดนเอามาแนะนำต่อไปนะครับ โอเค เราไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ